สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับศูนย์เมตตาเนอร์ซิ่งแคร์นะคะ วันนี้มาอยู่กับพี่แดงนะคะ วันนี้วันที่ เจ็ด นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้มาส่งพี่แดงที่ประชาชื่นนะคะ เดี๋ยวให้พี่แดงแนะนำตัวเองนะคะ ว่ามาจากที่ไหนนะคะ เดี๋ยวให้พี่แดงพี่แดงแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แดงมารับเคสที่ประชาชื่น เงินเดือน rate เงินเดือนสองหมื่นโอทีหนึ่งพันค่าข้าววันร้อยห้าสิบนะคะ มาจากศูนย์เมตตา ศูนย์เมตตาถ้าใครจะเข้ามาที่สมัครนะ เมตตาใจดีมาก ให้ความอบอุ่น ดูแลลูกหลานดีๆ เขาให้ใครอยากมาสมัครก็เข้ามาได้เลยค่ะ
พี่แดงตื่นเต้น
ความรู้สึกก็ดีใจเนอะพี่แดงมาอยู่ศูนย์เมตตาดีใจมากๆครับแม่เมตตานี่ใจดีใจดีค่ะบ่มีการโกงบ่มีการที่ว่าห้ามเงินเดือนจากจากนายจ้างเปิ้นบ่ได้ว่าห้ามจากศูนย์นะเจ้า
รับเงินผ่านนายจ้างนะคะ ไม่ได้รับเงินผ่านศูนย์นะคะ พี่ๆคนไหนสนใจที่จะสมัครงานสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าพี่ๆคนไหนที่อยากจะมาอบรม เพื่อที่จะได้มีประสบการณ์อยู่แล้ว แต่ยังไม่มีใบอบรมสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ อบรม Caregiver สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ อบรมครั้งที่ สิบสี่ วันที่ สอง และ สาม มีนาคมนะคะ หรือนายจ้างท่านไหนสนใจที่อยากจะหาคนดูแลที่น่ารักแบบนี้นะคะ หรือว่าของเรานะคะจะผ่านการตรวจเช็คประวัติอาชญากรรม และก็มีประสบการณ์ทุกคนนะคะนายจ้างท่านไหนสนใจที่อยากจะหาคนดูแลสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้พวกเราสองคนขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บาย